อ่ะตึงอ่ะ ตึงอ่ะเตะอีที เตะที
ตอนนี้ผ่านไปแล้วครับหนึ่งคัน กระทูออฟโรดครับคุณเล็กครับ หนึ่งคันผ่านไปอย่างเรียบร้อย คันต่อไปคุณวันชัยโสภาพันธ์ครับ ขึ้นมาแล้วอัดมาเต็มที่ ผ่านฉลุยครับโอ้โหสุดยอด คันต่อไปคุณหนุ่ยป่าตองครับ ในทีมงานภูเก็ตออฟโรดเหมือนกันออฟโรดภูเก็ตนะครับ ขึ้นมาแล้วครับ มือใหม่ครับ ไปเต็มที่เหมือนกันเพราะโอ้โหสุดยอด
ไปไปไป ไปเจาะเจาะเจาะ
ฝีมือจริงๆครับ
เอาข้าวนู้นใจเลย เฮ้ย เอาข้าวนู้นใจเลย ไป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 แล้วไป ไปอ่ะพ่อ ไปไม่ลงอ่ะอย่าลงอ่ะ
ครับตอนนี้กำลังมาเลยครับ ตาเล็กอ่า ดี โฟร์ ดี ออฟโรด ภูเก็ตนอนมุดน้ำมาแล้วครับตอนนี้ อ่า จี
ปัดน้ำพ่นนี่ปัดน้ำพ่นนี่
โอ้ โอ้น้ำพ่นเลยนะเออ ตามด้วย จีเวกอนของเจ้าหนุ่ยครับ เค ไอ ดับเบิลยู ยางเดิมๆรถเดิมๆโอ้ย
มา หัวมุดจมน้ำไปแล้วครับ
นี่รถคันนี้รถแท็กซี่ครับวิ่งส่งฝรั่งประจำครับ เออเออไม่ อ่า
นี่ก็คุณวันชัยโสภาพลครับ
สะพาน
วันชัยโสภาพันธ์วิดีโอแมนของเราครับ ผู้สื่อข่าว
โอเคนะหนุ่ยนะ
ตอนนี้รถของคุณหนุ่ยครับกำลังตั้งตั้งลำอยู่จะขึ้นลายไหนเพราะรถเดิมๆคงจะไม่น่าพลาดนะฮะ คันรถของคุณวันชัยเกียร์ ขึ้นมาได้สบายอยู่แล้ว นี่คันนี้เมื่อกี้ขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว
ลงมาแล้วครับ ลงมาแล้วครับ ขึ้นตรงโน้นนะตรงนี้มันง่ายกว่ามั้ง
ตรงนี้ง่ายกว่า
ฮะ ฮะ
ตรงนี้ง่ายกว่า
ไหนนี่เออเดี๋ยวโอเค เดี๋ยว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 มาค่อยไปได้ค่อยไปได้ตังค์ละ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้เออให้มีแรงส่งหน่อย
เขาตรงนี้ก็ความสูงอย่างน้อยประมาณสามเมตร
รีบเอามา ตอนนั้นไอ้คนเล็กยิงไว้นะถ้ามันไปขึ้นตรงนู้นลำลองละไม่เป๋
รถมิตซูบิชิครับเดิมๆนะครับ ใส่ทีเดียว
อ้าว
พ้นเลยครับโอ้โหสุดยอด
เอ๊ะ
รถตลาดครับนี่คือรถตลาด
ผ่านมาเลยครับ จีเวกอนของคุณหนุ่ย เค ไอ ดับเบิลยู
รถตลาดนะครับเดิมๆไม่ดัดแปลงอะไร
เดี๋ยวฟอร์จูเนอร์จะ ลงมา เดี๋ยวฟอร์จูเนอร์คันสีสีทองจะลงมา
ฟอร์จูเนอร์เพิ่งออกจากอู่สองเดือนนะครับเพิ่งออกจากอู่เดือนสองวันเดี๋ยวรอสักพักก่อน
พิสูจน์เห็น เออ เออ
ให้ทำใจนิดนึง
ครับ
นี่ครับระยะทางให้คุณหน่วยขึ้นมา ความชันก็สี่สิบห้าองศานะฮะ ความสูงก็ประมาณสามเมตร
สามเมตรเลยอ่ะ หกเมตรเจ็ดเมตรเลยมา
นี่บรรยากาศของบริเวณ ทิศที่สวน บริเวณเจ้าฟ้าครับเหมืองเจ้าฟ้าหลังแบ็คโฮ ดูท่านวันชัยนะครับ แก้วเบอร์เริ่มนะครับท่านวันชัย เกือบหมดแล้วนะครับอันนี้แก่เต็มที่ครับ
ทางทีมเนี่ยทางทีม
แก่นี่หมายถึงว่า ผสมเหล้ามาแก่เต็มที่เลย
อายุแก่ไม่เป็นไรใจยังสู้ครับสู้ไปนู่น
อ่า
ไม่จริงๆอย่างนั้นเลยเลยแค่ไปแค่กลับไปเลยมาไหมมาไหมมาหน่วยมาไหม
หนุ่ยล้างแล้ว